Salmon Podcast มันสดอร่อย
The Future Sight กับผมดร.ไก่กุลเชษฐ์มงคล สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Future Sight นะครับกับผมพี่ไก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลเชษฐ์มงคลครับ วันนี้เนี่ยมีเรื่อง มาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังวันนี้ต้องบอกว่า เป็นแรงบันดาลใจครับมาจาก Station Director ครับคุณโจนะครับ อยู่ดีๆวันหนึ่งคุณโจก็มาถามผมว่า เอ๊ะจริงหรือเปล่านะวันหน้าเนี่ยในมหาวิทยาลัยอาจจะไม่มีคณะแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ skill เนี่ย หรือทักษะเนี่ยมัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วจริงหรือเปล่าจะสามารถเรียนทักษะอะไรก็ได้ผสมผสานกัน หรือว่าแนวทางในการเรียนหรือแนวทางการจัดรูปแบบในมหาวิทยาลัยในอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่คุณโจ้ถามผมมาผมก็เลยได้แรงบันดาลใจนะครับเลยอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับทักษะนะครับในอนาคตนะครับ ภาษาไทยเราอาจจะใช้คำว่าสหวิทยาการก็ได้นะคำนี้สหวิทยาการ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า interdisciplinary นะครับวันนี้พี่ไก่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะเราจะมาดูกันว่าปัจจุบันนี้ทักษะอะไรสำคัญวันหน้าการเรียนจะเป็นยังไงและเราควรต้องปรับตัวยังไงบ้างนะครับ โอเคเริ่มต้นอย่างนี้พี่อยากจะบอกว่า สมัยก่อนเนี่ย ทุกคนลองคิดตามนะฮะว่าคนไทยเนี่ยเขาเชื่อว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถูกไหมใครก็ตามที่เรียนสูงๆคนนั้นก็จะมีโอกาสในการหางานได้ดีกว่าคนอื่นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นปริญญาเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ จนมีคนชอบแซวว่าเอาปริญญามาแปะฝาบ้านหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะนี่คือแนวคิดของคนไทยตั้งแต่ดั้งเดิมเรียนสูงมีโอกาสในการทำงานเรียนสูงเจริญเติบโตเรียนสูง ได้เปรียบนะครับ ส่งผลให้ คนไทยก็เรียนเรียนเรียนไปโดยไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะพอเราอยู่มัธยมจบมัธยมไปเราทำอะไรครับเราก็ต้องเข้ามหาลัยไงใช่ไหมฮะเข้ามหาลัยก็ สอบเรียนดีหน่อยก็แข่งเข้าไปมหาลัยรัฐที่มันเข้ายากหน่อยเรียนไม่ดีก็เรียนสักมหาลัยนึงอะนะฮะแต่ต้องเรียนเพราะถ้าไม่เรียนเราก็คิดว่าเราอยู่ไม่ได้อะนะโดยเฉพาะในสังคมไทย และยิ่งทุกวันนี้นะ ก็มีมหาลัยเปิดหลักสูตรเยอะแยะมากมายนะช่วงที่ผ่านมาคนก็เรียนเรียนแล้วก็เรียนอีกอะไม่รู้จะทำอะไรกันนักหนาก็ไปเรียนหนังสือ นะฮะเชื่อไหมว่าช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะ มหาลัยทำเงินดีขึ้นเพราะอะไรเพราะคนก็ ไม่รู้ทำอะไรก็ไปเรียนหนังสือก็ได้มันก็ทำให้ มหาลัยก็เติบโตอยู่ได้นะครับคนก็เรียนเพิ่มขึ้นตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย มีคนจบด็อกเตอร์เนี่ยเต็มมากมายไปหมดเลย นะครับแต่คำถามคือ ไอ้ที่เรียนจบมามันมีคุณภาพจริงเหรอ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเนาะหรือว่ามันมีแต่ปริญญาเว้ย ใช่ไหมฮะ พี่ไก่พูดอย่างนี้ฮะ ในฐานะที่เป็นอาจารย์แล้วกันนะ คนที่เรียนเยอะ นะฮะทำวิจัยเยอะ ไม่ได้แปลว่าทำงานเป็นนะ พี่ไก่เองอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ต้องวุ่นวายกับพวกงานวิจัยใช่ไหมฮะทำนู่นทำนี่ก็เรื่องเกี่ยวกับวิจัยเนี่ยแล้วก็เจอคนมาเรียนหนังสือเยอะแยะมากมายเลย แต่พูดตรงๆเลย ถามว่างานวิจัยที่เห็นน่ะ มันเอาไปต่อยอดหรือไปใช้ประโยชน์ได้จริงอ่ะกี่ตัว ถูกไหมหรือมันเป็นงานวิจัยขึ้นหิ้งอ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหมคือทำกันไปอย่างนั้นน่ะแต่สุดท้ายมันไม่ได้ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ นะครับส่วนคนที่เข้ามาเรียนเองหรือคนที่ เป็นครูเองหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็อยู่ในมหาวิทยาลัยอ่ะก็ทำวิจัยเก่ง เรียนเก่งความรู้เยอะแต่พอออกไปสู่วงการจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้ทำงานดีอย่างนั้นก็ได้นะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็ต้องแยกนะว่าการเรียนมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะมันเป็นเรื่องที่ certify เราอย่างหนึ่งว่าเรามีความรู้ความสามารถแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะสามารถ apply หรือนำไปใช้ประโยชน์จริงๆในชีวิตได้เสมอไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบอกว่า ต่างประเทศเขามีความแตกต่างกับเราเยอะนะ เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าคนไทยเน้นเรียนสูงปริญญาสำคัญถูกไหมต่างประเทศถามว่าเป็นยังไง เอาไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วละกันนะครับเอาสหรัฐอเมริกาละกันหรือพวกอังกฤษออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าเขาก็ให้ความสำคัญนะกับปริญญาเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่แล้วล่ะเรียนหนังสือมันย่อมดีกว่าไม่เรียนน่ะถูกไหมฮะแต่มันไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับคนไทยนะ เพราะเขาเน้นเรื่องการ ทำงานด้วยการดำรงชีวิตทักษะอื่นๆที่มันจำเป็นน่ะนอกเหนือจากตัวปริญญานะครับถ้าเราไปดูเด็กต่างชาติจริงๆอ่ะพี่ใหญ่บอกเลยว่าหลายๆคนจบ high school ไปเนี่ย หลายๆคนไม่ได้เร่งที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะแต่เขา เลือกที่จะไปใช้ชีวิตก่อนนะครับลองไปทำงานลองไปท่องเที่ยวแล้วก็ค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ดูว่าตัวเองมีความชอบอะไรแล้วก็ไปเรียนในสิ่งนั้น นะฮะเพราะเขาไม่ได้มองว่าไอ้ปริญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญไม่มีไม่ได้เหมือนกับคนไทยไง ถูกไหมฮะซึ่งจริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแหละแต่อยากจะบอกว่าต่างประเทศเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บก็แปลว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงานกับการดำรงชีวิตนะฮะ เท่าๆกับหรืออาจจะมากกว่าปริญญาด้วยซ้ำซึ่งมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะเพราะมันจะทำให้คนที่ไปเรียนคนที่อยู่ในระบบการศึกษาหรือในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนที่อยากจะเรียนรู้จริงๆไม่ได้เรียนไปงั้นๆเหมือนเด็กไทย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรียนแบบตั้งใจกับการเรียนไปงั้นๆเพื่อให้จบได้ปริญญามาผลมันต่างกัน อย่างชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไก่อยากสรุปอย่างนี้ว่านี่คือความแตกต่าง นะครับคราวนี้ เอ่ยเรื่องพวกนี้เกริ่นขึ้นมาเพราะอะไรก็เพราะว่า อยากจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยในโลกยุค 21st century เนี่ยนะฮะมันไม่ได้ไปอ้างอิงกับปริญญามากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับถึงแม้เมืองไทยยังจะมีค่านิยมแบบนั้นก็ตามแต่ ก็ต้องบอกว่าเริ่มเปลี่ยนไปเพราะคนที่มีปริญญาอย่างเดียวอ่ะอาจจะอยู่ไม่รอดก็ได้นะฮะ ถ้าไม่มีทักษะที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรียนมาจบม.ปลายตะบี้ตะบันเอาเรียนหนังสือต่อไปยิ่งคนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนด้วยนะคือกูเรียนไปงั้นๆเรียนไปเพื่อให้พ่อแม่ happy หรือว่าเรียนคิดว่าเป็นหน้าที่กูก็เรียนไปแต่ไม่ได้มีโฟกัสที่ชัดเจนหรือไม่รู้ว่าต้องการทำอะไรในอนาคตพวกนี้อันตรายแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่ จะเติบโตออกไปแล้วก็ไปทำงานแบบไม่มีจุดหมายนะครับแล้วก็จะ สุดท้ายจะไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้แล้วก็จบไปไปทำงานมันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้เลยก็ได้นะครับสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังเพราะฉะนั้นพี่ไก่ก็เลยอยากจะบอกว่ามันเลยต้องมาคำนึงถึงเทรนด์ตัวหนึ่งวันนี้ที่เมื่อกี้พูดเกริ่นนำตั้งแต่ตอนแรกเลยที่บอกว่าเป็นเทรนด์ที่เรียกว่าสหวิทยาการหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า interdisciplinary ก็คือคนคนหนึ่งเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีปริญญาเยอะๆเหมือนแต่ก่อนแบบที่คนไทยทั่วไปคิดแล้วนะครับแต่เทรนด์ของโลกคือคนคนหนึ่งครับ ต้องเรียนหนังสือหรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มี skill ที่หลากหลาย หรือมีทักษะหรือความชำนาญที่หลากหลาย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อว่า ไอการมี skill ที่หลากหลายเนี่ยมันคืออะไรแล้วตัวอย่างคืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ มี ข้อมูลก่อนที่อยากจะบอกว่าและไอ้ skill อะไรที่มันจำเป็นล่ะทุกวันนี้ นะครับหลายๆคนคงตั้งคำถามพี่ไก่บอกว่า ปริญญาไม่ได้สำคัญมากที่สุดเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่ทักษะจำเป็นถูกไหม แล้วทักษะอะไรเพราะฉะนั้นพี่ไก่ก็เลยขอเล่าให้ฟังนะครับโดยอ้างอิงข้อมูลจาก World Economic Forum นะครับ หน่วยงานนี้ทำวิจัยครับแล้วก็มีการทำ report นะครับ report ออกมาโดยรายงานออกมาว่ามีทั้งหมด10 skill ที่เรียกว่า top 10 skills ที่คนในยุคปัจจุบันและอนาคตต้องมี อยากรู้ไหมว่าคืออะไร10อันดับ อันดับแรกเลย ให้ทายให้เวลา3วินาที1 2 3หมดเวลาอันดับแรกครับที่ skill ที่ทุกคนควรจะมีต้องบอกก่อนนะไม่ได้เน้นว่าคนเป็นผู้บริหารหรือคนทำงานเริ่มต้นหรืออันนี้คือ skill ที่คนทั่วไปที่จะเดินเข้าไปทำงาน ในองค์กรองค์กรหนึ่งหรือจะอยู่รอดให้ได้ในอนาคตต้องมีนะคือพูดถึงทุกคนเลย skill แรกเรียกว่า problem solving ภาษาไทยเรียกว่า ความสามารถหรือทักษะในการแก้ไขปัญหา เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย แก้ไขปัญหาไม่เป็นนะ พี่ไก่พูดเรื่องนี้มันยาวนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าการแก้ไขปัญหามันมีวิธีคิด มันมีระบบ มันไม่ใช่อยู่ดีๆ ใครเจอปัญหาอะไรแล้วก็แก้ไขปัญหากันไปอิเล็กเคขะไม่ใช่ มันมีวิธี ดังนั้นเรื่องการแก้ไขปัญหาจึงเป็นทักษะอันดับหนึ่ง ที่ World Economic Forum บอกต้องมี นะครับมาดูตัวที่ 2 ที่ต้องมีเช่นกัน คือ skill ที่เรียกว่า critical thinking เราเคยได้ยินคำนี้แน่นอน critical thinking แปลเป็นไทยว่าความคิดเชิงวิพากษ์ พอพี่ไก่แปลเป็นไทยเนี่ยบอกเลยว่าคนฟังแล้วงง ความคิดเชิงวิพากษ์คืออะไรวะ แปลง่ายๆครับ ความคิดเชิงวิพากษ์คือการคิดแบบมีเหตุมีผล มี rational มีตรรกะ ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะครับ เวลาใครพูดอะไรหรือเราได้ข้อมูลอะไร เราต้องรู้จักมี argue มีการโต้แย้งนะครับ มีการคิดอย่างอื่นที่พยายามสืบหาความจริง ไม่ได้เชื่อทุกคนอย่างง่ายดายนะฮะ คิดอย่างมีเหตุมีผลมีตรรกะ เนี่ยเรียกว่าความคิดที่เรียกว่า critical thinking ซึ่งเชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่ บนโลกนี้ ไม่มี critical thinking นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เหมือนเดิมพี่ไก่ลงรายละเอียดไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะ ได้แต่อธิบายคร่าวๆว่ามันคือ ความหมายของมันคืออะไร แล้วเป็นความคิดประเภทไหน ใครสนใจลองไป search ข้อมูลต่อได้ แต่เรื่อง critical thinking เนี่ยเป็นเรื่องที่ก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้ในมหาวิทยาลัยอย่างเดียว เพราะในมหาวิทยาลัยไม่มีสอนวิชานี้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต้องมีทักษะต้องมีความชำนาญต้องฝึกฝนนะครับ โอเค มาดู ทักษะตัวที่ 3 ครับ ทักษะตัวที่ 3 เรียกว่า creativity creativity เนี่ยแน่นอนทุกคนคุ้นเคยครับ มันคือความคิดสร้างสรรค์ ทุกวันนี้เราจะอยู่บนโลกได้ เราจะปลอดภัยจากการถูก disrupt ได้ เราต้องรู้จักคิดนอกกรอบบ้าง คิดสร้างสรรค์บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็เลยมีคนพูดถึงเรื่อง design thinking เยอะอ๋อจะคิดยังไงให้มันนอกกรอบ คิดยังไงให้มันตอบโจทย์กับลูกค้า คิดยังไงให้เข้าใจผู้บริโภค แล้วก็ดีไซน์อะไรให้มันตอบโจทย์กับ customer ได้ขายได้นะฮะ พวกเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ creativity ทั้งสิ้น เรื่อง creativity นี้มีเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยบ้าง พอหาได้นะครับ พอหาได้ ก็มีหลาย ๆ แห่งเปิดสอน จะไม่เหมือน2ตัวแรกที่ไม่มีเรียนตรงๆนะครับ skill ตัวต่อมาครับ ตัวที่ 4 ที่ต้องมีคือ people management คือความสามารถในการจัดการคน จะบอกว่ามันเป็นเรื่อง human resource management ไหมหรือบริหารทรัพยากรมนุษย์มันไม่ใช่เรื่องนั้นซะทีเดียวนะครับ การจัดการบริหารทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ความหมายของ people management คือเราต้องสามารถจัดการคนได้บริหารเขาได้ แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจเขาอะนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็น technical term เท่ากับ human resource management นะ แต่มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการคนนะครับ โอเค ข้อ 5 ความสามารถหรือทักษะตัวต่อไปที่สำคัญคือ coordinating with others คือความสามารถในการทำงานร่วมกับชาวบ้าน ในการอยู่ในการทำงาน ในการคิดแก้ไขปัญหาร่วมกัน ในการสร้างอะไรใหม่ๆร่วมกันนะครับ พูดง่ายๆคือคุณทำงานคนเดียวไม่ได้ คุณต้องรู้จักคำว่า team work ถ้าคุณเป็นคนที่ individual มากๆ อนาคต คุณแย่ นะฮะคุณทำงานร่วมคนอื่นไม่ได้คุณแย่ คุณจะเติบโตยาก เพราะฉะนั้นทักษะเรื่อง coordinating with others ก็จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถัดมาครับเรื่อง ตัวที่ 6 นะฮะ emotional intelligence นะฮะ แปลเป็นไทยง่ายๆครับ คือคุณต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ด้วยนะครับ เรียนหนังสือดี ทำอะไรได้ดีหมด แต่ไม่มี emotional intelligence ไม่มีเรื่องความคิดทางอารมณ์ ไม่มีความฉลาดทางอารมณ์นะครับ ควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ พวกเนี้ย สุดท้ายทำงานต่อไปอยู่ในองค์กรก็ไปไม่รอด คนเก่งอยู่คนเดียวมันอยู่ยากนะ แต่ถ้าอยู่เป็นทีมมีคนช่วย support ด้วย คุณเข้ากับคนอื่นได้ คุณจัดการอารมณ์ของคุณได้ดีกว่านะครับ คุณย่อมมีโอกาสทำงานและได้เปรียบคนอื่น ถูกไหมฮะ รวมกระทั่งถ้าเกิดว่าคุณจัดการอารมณ์ได้ เวลาคุณมีargument กับคนอื่น คุณทะเลาะกับเจ้านาย คุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ย คุณจัดการเรื่องอารมณ์คุณได้ ใช่ไหมฮะ มันก็จะทำให้คุณนะทำงานอยู่ในองค์กรได้นะครับ โอเค นี่คือตัวที่ 6 เรื่อง emotional intelligence ตัวที่ 7 ครับ เรื่อง decision making ทักษะตัวนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญเหมือนกันนะฮะ คือเรื่องของการตัดสินใจ เวลาเราอยู่ในองค์กร เราต้องเจอปัญหาต่างๆ นานา ถ้าเราแก้ไขปัญหาได้แล้ว เราตัดสินใจ เรื่องอื่นถูกไหม ถูกไหม เพราะเราแก้ไขปัญหาได้ วิธีการแก้ไขปัญหาบางทีมันอาจจะมีหลายตัวด้วยกัน คำถามคือเลือกตัวไหนดีที่สุดล่ะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทักษะเรื่องการ make decision เนี่ยเลยสำคัญ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในองค์กร คุณมีทางเลือก 1 2 3 คุณจะเลือกทางไหนดีที่สุดล่ะ ปกติคุณเลือกตัดสินใจสร้างทางเลือกจากอะไร บางคนเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ บางคนเลือกจากประสบการณ์ บางคนเลือกจากสัญชาตญาณ แล้วจริง ๆ มันควรจะเลือกจากอะไร มันก็ควรเลือกแบบมี rational คือมีเหตุมีผล มีวิธีการคิดอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทักษะเรื่องการตัดสินใจจึงเป็นทักษะที่สำคัญนะครับ ทักษะตัวที่ 8 ครับ เรียกว่า service orientation นะครับ คือทักษะเรื่องการให้บริการ อันนี้ตรงตัวพี่ไก่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ทักษะตัวที่ 9 negotiation ครับ คือการเจรจาต่อรอง อย่างที่บอกไปเนาะทำงานต้องทำร่วมกับคนจำนวนมากอยู่แล้วอะปัจจุบันนี้เราอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่สามารถเจรจาได้ negotiate ได้ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้ เราก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ และทักษะตัวสุดท้ายที่ World Economic Forum บอกว่าสำคัญ คือทักษะที่เรียกว่า cognitive flexibility นะครับ คำคำนี้เนี่ยมันเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับสมองแหละ หรือแปลง่ายๆเป็นภาษาไทยคือ แปลว่าความยืดหยุ่นทางด้านความคิด คนที่มีความยืดหยุ่นมีความคิดที่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้อยู่ได้ ดังนั้น คุณผู้ฟังครับลองถามตัวเองครับทักษะ10ประการที่พี่ไก่พูดไปเนี่ย คุณมีข้อไหนบ้างคุณยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะแต่ถ้าคุณไม่มี สักตัวเลย คุณทำยังไงแน่นอนคุณต้องหามันเพิ่มเติม และหลักสูตรในมหาวิทยาลัยจำนวนมากไม่ได้ตอบโจทย์กับทักษะพวกนี้ นะครับดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะมีทักษะหรือมี skill เพิ่มเติมเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำเลยแต่มันมีหลักสูตรเขาเรียกว่าเป็น short course เกิดขึ้นเยอะมากหรือคุณจริงๆปัจจุบันมันหาความรู้จากไหนก็ได้นะจาก Google จาก YouTube จากอะไรมันได้หมด นะครับแล้วทักษะพวกนี้ เนื่องจากมันไม่ได้อยู่ในมหาลัยอ่ะเราเรียนรู้จากใครก็ได้ นะครับแต่คำถามคือเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้กับมันจริงหรือเปล่า นะครับดังนั้นต้องบอกว่าเทรนด์ในวันนี้ความเปลี่ยนแปลงก็คือมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวเพราะ skill หลายๆอย่างมันไม่ได้ถูกสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะ คนเรียนรู้ที่ไหนก็ได้แล้วนะฮะคนปรับตัวมหาวิทยาลัยก็ต้องปรับตัว ในบางเชื่อไหมครับว่าพี่ใหญ่เล่าให้ฟังว่าในบางคณะนะของในมหาวิทยาลัยเนี่ย ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมน้อยลงอ่ะบางคณะต้องปิดตัวไปเลยอ่ะ โอ้โดยเฉพาะพวกคณะที่ไม่ใช่วิชาชีพ ไอ้พวกคณะที่เป็นวิชาชีพมันยังต้องอยู่ได้อย่างคณะแพทย์เงี้ยใช่ไหมฮะวิศวะอย่างเงี้ยหรือนิติบัญชีอย่างเงี้ยมันเป็นวิชาชีพ แต่คณะอะไรที่เรียนแล้วเป็นประเภท จับต้องได้ยาก นะฮะคนเริ่มให้ความสำคัญลดลงพี่ไก่ไม่ได้บอกว่าวิชาพวกนั้นไม่สำคัญนะมนุษย์น่ะมันเรียนอะไรมันดีหมดเพียงแต่คนน่ะเทรนด์น่ะมันให้ความสำคัญลดลง พอคนให้ความสำคัญลดลงเสร็จปุ๊บมหาวิทยาลัยมันจะอยู่ได้มันก็ต้องทำรายได้ถูกไหม ดังนั้นถ้าวิชานี้มันทำรายได้ไม่ได้มันก็เปิดต่อไม่ได้บางคณะของบางมหาวิทยาลัยก็เลยต้องปิดตัวลง นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ ในมหาวิทยาลัยเองก็ต้องปรับตัวเยอะมากเลยปรับตัวมีการปรับปรุงหลักสูตรซึ่งโดยปกติมันก็ปรับอยู่แล้วทุกๆ5ปีนะครับในทุกหลักสูตรแหละเราก็ต้องทำให้มันทันสมัย แต่จะทำยังไงให้มันทันกับยุค นะครับทันกับเทคโนโลยีทันกับการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ พี่ไก่ก็เลยแนะนำอย่างนี้นะว่า ทั้งฝั่งมหาลัยเอง ฝั่งคนเรียนฝั่งคุณผู้ฟังเองต้องปรับตัวไปพร้อมๆกัน นะครับ ยกตัวอย่างนะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าผู้เรียนก็ต้องมีทักษะหลากหลายส่วนมหาวิทยาลัยเองเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนว่าคนที่เรียนวิชาหนึ่งก็ต้องมีความรู้หลากหลายด้วยยกตัวอย่าง คนเรียนหมอในปัจจุบันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยหลายแห่งบนโลกนี้นะที่เป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ย เขาไม่ได้เรียนทักษะหรือ skill เรื่องแพทย์อย่างเดียวเขาต้องเรียน skill เรื่องอื่นด้วยอาจจะต้องไปเรียนเรื่องทักษะที่มันเกี่ยวกับพวกเรื่องวิศวกรรม เพราะว่าคุณเป็นแพทย์เนี่ยคุณอาจจะต้องมีเรื่องการ ผ่าตัดถูกไหมฮะคุณอาจจะต้องมีการเรื่องการ คิดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องวิศวกรรมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความรู้ด้านแพทย์อย่างเดียวด้านชีวะด้านเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับอนาโตมีอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่พอดังนั้นก็ต้องมีความรู้อื่นๆอย่างเช่นความรู้วิศวะเป็นต้นนะครับหรือ คนที่เรียนสถาปัตย์อะ ปัจจุบันนี้นะฮะ หลายมหาวิทยาลัยก็มีมหาวิทยาลัยหนึ่งที่พี่ไก่ไปเป็นอาจารย์พิเศษด้วยเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี้ยนะฮะเป็นสถาปัตย์ชื่อดังเหมือนกันเนี่ย นอกจากสอนเรื่องการออกแบบแล้วอ่ะเขายังไปสอนเรื่องธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นในคณะสถาปัตย์เอง ยังต้องเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเลย เรียนการตลาดเรียนอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเรียนสถาปัตย์ไปคุณออกแบบได้คุณออกแบบโคตรเก่งเลยแต่สุดท้ายคุณขายของไม่เป็นน่ะคุณออกแบบตามใจตัวคุณเองแต่ลูกค้าไม่ซื้อ แล้วคุณจะอยู่ยังไงถูกไหมฮะคุณก็ออกแบบมาตามที่คุณชอบแต่ลูกค้าไม่เอาคุณก็ขายของไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนหนึ่งมี skill เดียวไม่พอเอาเมื่อกี้พูดเรื่องแพทย์ไปแล้ว สมมติคุณเป็นแพทย์ที่เก่งมากเลยเก่งสุดๆรักษาคนไข้ดีมาก แต่คุณบริหารโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลไปไม่รอด คำถามว่าคุณอยู่ยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแพทย์ปัจจุบันก็มีความรู้เรื่องแพทย์อย่างเดียวไม่ได้ก็อาจจะต้องเรียนธุรกิจด้วย เพราะว่าก็ต้องรู้เรื่องกำไรขาดทุนวางกลยุทธ์ยังไงทำให้โรงพยาบาลอยู่รอดด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น skill มันต้องหลากหลายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็เลยไปตอบคำถาม ที่คุณโจ้ถามตั้งแต่ตอนแรกเลยเกริ่นนำว่าแกถามพี่ไก่ว่าไอ้คณะในอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ต่อไปไหมในมหาวิทยาลัย อนาคตมันจะเป็นยังไงต้องบอกอย่างนี้ครับว่า คณะมันคงยังอยู่แหละ แต่คณะที่ มีความสำคัญคนให้ความสำคัญลดลง อาจจะอยู่ไม่ได้ คณะที่เรียนอะไรที่จับต้องได้ยาก นะครับที่ไม่สามารถสร้างงานได้ อาจจะมีจำนวนนิสิตนักศึกษาลดลงต้องปรับตัวครับ แต่ปรับยังไงก็ค่อยว่ากันถูกไหมฮะแต่คณะที่ยังบูมอยู่ยังพออยู่ได้ก็ยังอยู่ไปแต่เขาต้องปรับตัวด้วยมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ได้คุยกับน้องๆบางคนเนี่ยเรียนอยู่ Harvard เนี่ยบอกว่าตัวเองเรียนอยู่ MBA Harvard นะแต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยมีวิชาให้เรียนหลากหลายมากซึ่งวิชาที่ไปโรงเรียนหลากหลายบอกเลยว่า มันเป็น skill แบบ soft skill หมดเลย เช่นการเจรจาต่อรองการทำงานร่วมกับผู้อื่นลองคิดดูสิว่าเขาต้องให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้เพราะบอกแล้วว่าคุณมีแต่พวก analytical skill หรือว่า hard skill สิ่งที่คุณเรียนอย่างเดียวไม่พอ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น กลับมาตอบคำถามเดิมก็คือคณะคงยังอยู่แต่ต้องมีความหลากหลายมากขึ้น เรียนวิชาหลักๆของตัวเองอยู่แต่ก็ต้องมีการไปเรียนรู้ทักษะอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งถ้าพี่ไก่เล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะโอ้โหว้าวได้ว่าเชื่อไหมว่าต่างประเทศเขามีวิชาแปลกๆให้นักเรียนเรียนอยู่นานมากแล้วนะครับอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยผมเอาเมืองไทยก่อนเมืองไทยสมมติว่าเข้าเรียนคณะวิศวะไปหรือ คณะอะไรก็ได้ เข้าไปปุ๊บถามว่ามีวิชาเลือกอะไรที่มันแปลกๆให้เรียนบ้างมากไหมไม่ค่อยเยอะนะ สมมติพี่ไก่เรียนอยู่บริหารธุรกิจอาจจะไปเรียนวิชาเลือกในคณะมนุษยศาสตร์ไปเรียนภาษาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะหรืออาจจะมีวิชา ไปเรียนท่องเที่ยวมั่งอะไรก็ได้ที่เราชอบใส่ใจเพิ่มแต่ในต่างประเทศเนี่ยมันมีวิชาประหลาดๆเลยฮะเช่น ไปเรียนวิชาแบบ astronomy เรียนเรื่องอวกาศ เรียนเรื่องไปดวงดาวเลย วิชาเลือกก็ประหลาดมากมี เมืองไทยวิชาเลือกมีอะไรมั่ง ก็อยู่วิชาอย่างพี่ไก่เล่าไปเนาะอย่างเช่นพวกไปเรียนการโรงแรมเรียนนู่นเรียนนี่เรียนหรือถ้าพละก็อาจจะมีกอล์ฟเทนนิสอะไรไหมเต้นรำนะฮะ ในอเมริกานะมีดำน้ำฟันดาบมีอะไรคือมันหลากหลายมากอะแล้วมีวิชาหนึ่งคือตลกมากแล้วพี่ใหญ่ก็เคยเรียนด้วยสมัยเป็นนักเรียนอยู่ต่างประเทศนะเป็นวิชาเลือก1เครดิต ชื่อวิชา juggling รู้จักปะ วิชา juggling juggling คืออะไรฮะ juggling คือเคยเห็นตัวตลกไหมที่มันโยนลูกบอล 3-4 ลูกพร้อมกันในเวลาเดียวอะเนี่ยเรียกว่า juggling มันมี ให้ลงทะเบียนเรียนในมหาวิทยาลัยอะลองคิดดูแล้วกันก็ถือว่าเป็นความหลากหลายที่ให้คนมีโอกาสได้เรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ มหาวิทยาลัยในเมืองไทยเนี่ยเขาพยายามปรับครับ สร้างวิชาใหม่ๆนะครับ ให้นักเรียนมีโอกาสได้เรียนมากขึ้นแม้กระทั่งตัวเองเนี่ย มีความรู้หลักอะไรอยู่แล้วแต่ต้องมีทักษะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นตอนนี้ อีกเรื่องนึงที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้นอกจากไปหวังพึ่งความรู้ในมหาลัยอย่างเดียวเนี่ยพี่ไก่คิดว่าการเรียนออนไลน์ก็มาแรงเหมือนกัน นะฮะตอนนี้มีแพลตฟอร์มเยอะมากในการเรียนออนไลน์ไปเลือกชมได้เลยนะครับมีทั้งเสียเงินแล้วก็มีทั้งฟรีเรียนที่ไหนก็ได้หาความรู้ได้ทุกที่นะฮะมาถึงตรงนี้เลยอยากจะพูดถึงเว็บไซต์หนึ่งไม่พูดไม่ได้ดังเหลือเกินนะฮะชื่อ Khan Academy นะครับ Khan Academy เนี่ยสะกด KHAN แล้วก็ Academy เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าเว็บเนี้ยมันตั้งขึ้นมาจากคุณแซลมอนข่าน นะครับ คุณคนเนี้ย อดีตเขาเป็นนักวิเคราะห์การเงินนะครับเป็นชาวอเมริกันอินเดียนบังคลาเทศผสมหลายเชื้อชาตินะครับไม่ได้เป็นอเมริกันแท้ๆนะแต่คุณข่านเนี่ยมาสร้าง Khan Academy ขึ้นมานะครับเพราะมีแรงบันดาลใจบางอย่าง นะครับเล่าให้ฟังง่ายๆอย่างนี้คุณข่านเนี่ยจบตรีจาก MIT นะครับ ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็จบวิศวกรรมไฟฟ้านะครับจบคอมพิวเตอร์ด้วยนะก็จบที่ MIT เนี่ยเคยทำงาน IT ที่ Silicon Valley ด้วยแล้วก็ต่อโท MBA ที่ Harvard เอาเข้าไปมาเรียนแต่มหาลัยดังๆหมดเลย จบออกมาเลิกทำงาน IT ไปทำงานวิเคราะห์การเงินของ Hedge Fund แห่งหนึ่งนะครับทำอยู่สักพักหนึ่งก็เบื่อแล้วก็ไปเกิดแรงบันดาลใจสุดท้าย นะครับ เฮ้ยอยากมาเป็นครูเว้ยได้สอนหนังสือได้เอาความรู้ที่มีเนี่ยไปสอนคนอื่นเพราะตัวเองเก่งคณิตศาสตร์มากถูกไหมฮะ แกก็เลยมาทำเว็บไซต์ออนไลน์ชื่อ Khan Academy เนี่ย โดยมีไอเดียบอกว่าเฮ้ยผมต้องการที่จะ เป็นองค์กรที่มุ่งมั่น ไม่แสวงผลกำไรนะครับมีเป้าหมายในการพัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นให้คนทุกชนชั้นเข้ามาเรียนได้ ก็เป็นคนที่มีไอเดียแปลกมากแล้วก็ได้รับการ support หรือสนับสนุนจากบิลเกต คำถามคือบิลเกตเป็นใครก็เจ้าของ Microsoft เนี่ยฮะเขาก็บริจาคเงินเป็นทุนนะฮะ โอ้โหถ้าผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ระดับเป็นล้านเหรียญน่ะเพื่อที่จะมา สนับสนุน Khan Academy ปัจจุบันนี้นะครับ Khan Academy ต้องบอกเลยว่า มีวิชาต่างๆอยู่ใน หลักสูตรเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยมากเป็นพันๆหลักสูตรเลย แล้วก็มีเป็นหมื่นๆคลิป สมัยก่อนเน้นสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยมันครอบคลุมเรื่องอื่นมากขึ้นมีเรื่องการเงินมีเรื่องอะไรมากขึ้นและที่สำคัญไม่ต้องกลัวฟังไม่ออกมี65ภาษาเว้ย แปลว่าคนไทยตอนนี้ก็มีภาษาไทยด้วยก็คือสามารถไปฟังแล้วไปดูซับไตเติลได้ มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำครูเองก็ได้ประโยชน์ก็มาเรียนรู้จาก Khan Academy ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าในอนาคต คุณอยู่ที่ไหนบนโลกคุณเรียนหนังสือได้ นะครับ ความสำคัญของปริญญาเริ่มลดลงเพราะ มีปริญญามากไม่ได้แปลมันไม่ได้แปลผันทางเดียวกันว่าคนคนนั้นจะมีความสามารถอยู่รอดในสังคมได้ มีงานวิจัยเยอะไม่ได้แปลว่าถูกใช้ให้เกิดประโยชน์นอกจากเอาไปขึ้นหิ้งดังนั้นสิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่ใบปริญญาแต่เป็น skill ที่หลากหลายและตรงกับสิ่งที่ โลกเนี่ยต้องการซึ่งพี่ไก่ได้เล่าไปแล้วว่า10ตัวที่สำคัญคืออะไรนะครับดังนั้นถึงตรงนี้ครับพี่ไก่เลยอยากจะสรุปถึงผลกระทบ นะครับกับพวกเรานะฮะที่เป็นบุคคลเนี่ยว่าทำยังไงที่จะอยู่รอด ในยุคที่เป็นยุค disruption ได้นะครับแล้วปรับตัวตามเทรนด์ที่เรียกว่าสหวิทยาการหรือ interdisciplinary เนี่ยให้ได้ นะครับง่ายๆครับ เรายังคงต้องโฟกัสเรื่องการเรียนต่อไปยังไงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ แต่ปริญญาที่จะต้องเรียนให้มันมากๆเหมือนแต่ก่อนอาจจะไม่ได้จำเป็นอย่างนั้นแล้วแต่ แน่นอนคุณยังคงต้องมี ความรู้หลัก วิชาหลักปริญญามีความสำคัญแต่คุณก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านอื่นๆด้วยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งอาจจะไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปดังนั้นแนะนำว่าคุณผู้ฟังครับ จะมีปริญญาอะไรก็แล้วแต่ในมือตอนนี้ครับสิ่งที่สำคัญคือค้นหาตัวเองให้เจอ นะครับว่าตัวเองชอบอะไร หาความรู้ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยแต่มันมาได้จากทุกที่ Khan Academy มี YouTube มี Google มีเรียนรู้เพิ่มขึ้นทำให้มีทักษะที่หลากหลายให้มันทันโลกทันสมัยมากขึ้นจะทำให้เราอยู่ได้ใน โลกที่เรียกว่ายุค disruption นะครับโอเควันนี้ที่พี่ไก่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทรนด์เรื่องความรู้เรื่องการศึกษาที่เรียกว่า interdisciplinary นะครับคือสหวิทยาการคนเราต้องมีความรู้ที่หลากหลายนั่นเองโอเค EP นี้ก็ขอฝากไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเราพบกันใหม่ใน EP หน้ากับรายการ The Future Sight นะครับกับพี่ไก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลเชษฐ์มงคลนะครับและติดตามรายการพี่ไก่ได้กับ EP ใหม่ๆทุกๆวันพฤหัสทางทุกช่องทางของ Salmon Podcast สวัสดีครับ